สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องราวจากเอ่อมุมมองที่แปลกใหม่มากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องเล่าจากตอนฉันเคยถูกหยิบขึ้นมา แล้วโดนวางคืน ของซีรีส์ชีวิตหลังความตายของไอติมแท่งละ ห้า บาทครับ คือเล่าจากมุมของไอติมแท่ง ห้า บาทในตู้แช่เลย
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก แล้วก็เอ่อแก่นหลักๆ ของเรื่องสั้นๆ นี่นะคะ คือจะพาเราไปสัมผัสอารมณ์ที่มันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะ มีทั้งความหวัง ความผิดหวังเล็กๆ แล้วก็แบบการยอมรับเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ผ่านประสบการณ์แป๊บเดียวเองแต่ลึกซึ้งมากเรื่องการเกือบจะถูกเลือกเนี่ยแหละค่ะ
ครับ เปิดเรื่องมาก็คือความหวังมาเต็มเลยนะ มีเสียงเปิดตู้เย็น มือเล็กๆ เอื้อมเข้ามา
อือหือ
แล้วก็เสียงเด็กแบบตื่นเต้นเลย แม่ ผมอยากกินอันนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือตัวไอติมผู้เล่าเรื่องของเรานี่เอง ตอนนั้นแบบอืมความรู้สึกคือหัวใจไอติมละลายไปก่อนตัวเลย
เห็นภาพเลยนะคะ เป็นความหวังสูงสุดเลยที่จะได้ออกไปทำหน้าที่แล้ว
ใช่ครับ ได้มอบความสุขให้ใครสักคน
แต่แล้วอืมจุดเปลี่ยนมันก็มาเร็วเหมือนกันนะคะ พอมีเสียงผู้ใหญ่ตอบกลับมาเรียบๆว่า ไม่เอาลูกเก็บเงินไว้ซื้อน้ำเปล่าดีกว่า
โห ประโยคนี้แบบจึ๊กเลยนะครับ เหมือนเข็มเจาะลูกโป่งเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็สะท้อนอะไรบางอย่างด้วยนะ คือความเป็นจริงเรื่องเศรษฐกิจนะคะ การตัดสินใจเรื่องเงินแค่ ห้า บาทเนี่ย บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยสำหรับบางครอบครัวจริง ๆ นะคะ
นั่นสิครับ มันคือการจัดลำดับความสำคัญเนาะ
อืม คือความสุขเล็ก ๆ บางทีก็ต้องหลีกทางให้สิ่งที่จำเป็นกว่าก่อน
ครับผม แล้วสุดท้ายไอติมแท่งนั้นก็ถูกวางกลับเข้าที่เดิมแบบแผ่วเบา ความรู้สึกก็คือ เอ่อ ฉันกลับมาอยู่ที่เดิม
อืม
แต่สิ่งที่แบบน่าทึ่งมากๆ คือ มุมมองของไอติมที่ไม่ได้โกรธเลยนะ
ใช่ค่ะ ไม่โกรธแต่บอกว่าฉันเข้าใจ
ครับ ฉันไม่โกรธเขาหรอก ฉันเข้าใจ ตรงเนี้ยเป็นการยอมรับที่แบบลึกซึ้งมาก
ใช่เลยค่ะ แล้วการยอมรับตรงเนี้ยมันก็นำไปสู่ประเด็นที่ลึกไปอีกนะคะ เรื่องคุณค่าเรื่องโอกาส คือผู้เล่าเขาตั้งข้อสังเกตว่า หลายครั้งในชีวิตเราคิดว่าเราพลาดโอกาส
อืม
แต่บางครั้งโอกาสแค่มาเยี่ยมเราแล้วจากไปเงียบ
โห อันนี้ท้าทายความคิดเรื่องโอกาสเลยนะครับว่ามันต้องจบด้วยการได้รับเลือกเสมอไปหรือเปล่า
ๆนั่นสิคะ บางทีการถูกพิจารณาหรือแค่การถูกมองเห็นแวบหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะเป็นโอกาสในรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้
อืมทำให้คิดต่อนะครับว่า แล้วเราวัดคุณค่าจากอะไรกันแน่ จากผลสุดท้ายหรือว่าจากประสบการณ์ระหว่างทาง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วผู้เล่าก็เหมือนให้คำตอบในมุมของเขานะคะว่า และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะรู้ว่าเราเคยมีค่า มันทำให้เรากลับมามองตัวเองเลยว่า เอ๊ะ คุณค่าของเรามันผูกติดกับการยอมรับจากข้างนอกหรือการได้รับเลือกมากไปหรือเปล่า
ครับ
หรือจริง ๆ แล้ว คุณค่ามันอาจจะอยู่ที่การรับรู้ถึงความเป็นไปได้ของตัวเองแม้แค่แป๊บเดียวก็ตาม
เป็นการหาความหมายจากข้างในตัวเองจริงๆ
ใช่ค่ะ
และเรื่องก็จบลงแบบสงบสงบในตู้แช่เลยนะครับ มีแค่เสียงขอบคุณเบาๆ จากไอติม ขอบคุณนะ ที่เคยหยิบฉันขึ้นมา
อืม ท่ามกลางเสียงตู้เย็นที่ยังทำงานไปเรื่อย
ครับ เป็นการจบที่เรียบง่าย แต่ทิ้งความรู้สึกบางอย่างไว้นะครับ การยอมรับการเห็นคุณค่าในเสี้ยววินาทีนั้น
ๆ ค่ะ
โดยรวมก็คือ เรื่องนี้พาเราไปดูการเดินทางสั้นๆ ของความหวัง ความผิดหวัง และก็การยอมรับนะครับ การค้นพบคุณค่าในประสบการณ์ที่แบบดูเหมือนไม่มีอะไรสำคัญ อย่างการเกือบจะถูกเลือกเนี่ย
ค่ะ
สรุปได้ดีเลยครับ เรื่องสั้นๆ แต่พาเราไปสัมผัสประสบการณ์ของการเกือบถูกเลือก การเรียนรู้ที่จะยอมรับ และก็การมองเห็นคุณค่าในโมเมนต์เล็ก ๆ ที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังก็ตาม
ใช่เลยค่ะ แล้วก็เอ่อก่อนจะจบกันไปอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่าในชีวิตเราเองเนี่ย มันมีช่วงเวลาเฉียดเฉียดหรือการเกือบจะแบบเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนที่เราอาจจะมองข้ามไป
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ ประสบการณ์ที่ดูเหมือนพลาด หรือไม่สำเร็จพวกนั้น บางทีมันอาจจะมีคุณค่าอะไรซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าเราลองหยุดมองมันดีๆ หรือลองเปลี่ยนมุมมองดูบ้าง ลองมองการตัดสินใจเล็กๆ ในชีวิตประจำวันผ่านสายตาของสิ่งของรอบตัวดู
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ
ไม่แน่ว่าเราอาจจะค้นพบความหมายใหม่ๆ ในเรื่องธรรมดาๆก็ได้นะคะ